ว่าช่วยเหลือเอาไว้ ครั้งนี้แล้ว ตัวของรัชดาคงจะต้องตกต้องเป็นเมียของพวกชาวชวาเป็นแน่ทีเดียวนะเจ้าค่ะหม่อม
เราคนไทยด้วยกันพี่เห็นเดือดร้อนไม่ช่วยเหลือก็คงจะไม่ได้ ด้วยตอนนี้แขกกาแวนก็ตายไปแล้วแต่พี่เองนั้นก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน ถ้ามาดแม้นวันหนึ่ง พวกแขกมันยกกองทัพมาอีก เห็นทีว่าศึกครั้งนี้คงจะใหญ่หลวงเป็นแน่นะน้อง
ยังไงแล้วก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะเจ้าค่ะหม่อม
เอาอย่างนี้ดีกว่านะจ๊ะรัชดาเมียพี่ นี่ถึงเวลาแล้วพี่จะออกมาขานการเมืองหน้าท้องพระโรงน้องไปกับพี่นะจ๊ะ
เชิญเสด็จเจ้าค่ะ
เอ่ยแต่งองค์ เอ่ยทรงเรื่อง อารามเรื่องจำรา รังคำ